โจรตัวจริงมันไม่บอกหรอกว่ามันผิด เข้าใจยังครับที่ว่านะ นะ คนฆ่าเด็ก <coughs> ไอ้ชมอะไร เด็กชมจันทร์กันแล้วกัน คนมันฆ่า มันไม่บอกหรอกว่ามันฆ่า ไม่งงนะ ขึ้นยอดตาลฟังหน่อยครับ อันนี้ก็เหมือนกันแหละ คนที่เป็นทำให้โลกร้อน มันออกไปนอกโลก ความร้อนก็เข้ามา ไม่ต่างกับคนเป็นโจรนะมันไม่บอกหรอกว่ามันเป็นคนทำ ส่วนมันก็โวยอย่างอื่น เห็นหรือยัง เพราะไม่มีใครตามทันมันไง แต่ตอนนี้มีคนตามทันนะนะเอา <laughs> นั่งเห่าอยู่นี่คนตามทันอย่างนี้มั้ง <laughs> ดีไหมล่ะเอ้า ก็เขาเรียกว่าเบาะแสบอกเบาะแสไปแล้วทีนี้ครับ <laughs> ท่านก็ต้อง ไปจับตัวเองดีแล้วท่าน ท่านอะไรล่ะไม่รู้ท่านมีหน้าที่ ลุงหงอกก็ ก็บอกเลยไง ลูกชาวนาเต็มขั้นผู้มีแต่กำลังหัวใจ ศิษย์พระถาคตผู้อยู่ข้างแถวรู้แล้วจึงมาเล่าให้ฟังพอใจไหมครับนี่ทีนี้ นะเล่าให้ฟังแล้วบอกแล้วก็ ก็ ก็ดิ้นเอาเองกันแล้วกัน ใช่ไหมหรือจะให้ปล่อยตายทั้งโลกก็เชิญนะครับลุงไม่เกี่ยวที่เนี้ย ลุงรู้อย่างเดียว มีแต่ทำให้ฝนตกเท่านั้นนะฮะโลกใบนี้มันจะเย็นได้ อย่าไปคิดที่จะไปเอาคาร์บอนไดออกไซด์ไปจากโลกไม่มีทางหรอก ก็รถหนึ่งคันก็มอเตอร์ก็คาร์บอนไดออกไซด์ มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันก็ คาร์บอนไดออกไซด์